สวัสดีผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับนมัสเตสวัสดีผู้ศรัทธาทุกท่าน วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐี ตอนนี้เราจะมีการ แจกทานข้าวสารอาหารแห้งเป็นกิจกรรมนะแบ่งปันบุญ แบ่งปันน้ำใจมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะที่ต้องการกำลังใจส่งท้ายปี สองห้าหกเจ็ด นะแล้วก็เราแจกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภครวมไปถึงมีโรงทานอาหารและน้ำเพื่อนะ แจกจ่ายให้กับพี่น้องที่มา รับข้าวสารอาหารแห้งด้วยอนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพทุกๆคนที่ได้ร่วมบุญกันเข้ามานะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูภาพบรรยากาศนะอีกสักครู่เนี่ยเราถึงจะเริ่มแจกคิวแรกนะอนุโมทนาสาธุด้วยจ้ะนี่ก็ นะอากาศจะร้อนนิดนึงนะแต่ว่าเราก็จัดระเบียบเพราะว่าคนมาเยอะกันมากจริงๆนะอันนี้เป็นการส่งท้ายปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งเดี๋ยวในปีหน้า สองห้าหกแปด เนี่ย นะในช่วงไตรมาสแรกเราก็จะแจก อีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชุด อนุโมทนาสาธุ ก็ขอให้เฮงรวยปังสุขภาพแข็งแรงชีวิตดี นะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านเจ้าภาพทุกคนจิตอาสาทุกคนที่มาช่วยกันแจกนะและรวมถึงผู้ที่มารับนะก็ขอให้มี กำลังใจในการดำเนินชีวิตมีพละกำลังทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็สามารถจะเดินหน้าชีวิตต่อไปนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จขอ บารมีแห่งพระผู้เป็นเจ้าอวยพรขออำนาจบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพิฆเนศมหาเศรษฐีประทานพรให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญอ่าบรรยากาศรอบๆนะกล้องก็แพนไป ไปข้างในกัน รีมฮีรีมกรอมกังกนปะเตเยวลวลดาสรวาจนัมเมวาชมนยาสวาหะสีกเนสายนมหะโอมชวีมกัมเสาภาคยำกนปะเตเยวลวลดา สรวาชนัมเมวาชมานยสวาหาสีกเนสายานามหาขออำนาจบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระพิฆเนศมหาเศรษฐี รวมถึงองค์เทวะที่ศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้บารมีของพระแม่ศรีมหาลักษมีเทวี พระแม่มหากาลี พระแม่มหาทุลคา พระศิวะมหาเทพ พระขันธกุมาร องค์พระหนุมานปัญจมุขนะเหล่าทวยเทพทุกๆพระองค์ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านทุกคนที่ได้เห็นไลฟ์นี้คลิปนี้ประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิต มีความมั่งคั่งพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์สุขภาพดีนะจิตใจสงบสุข มีสติปัญญาภูมิปัญญาในการดำเนินชีวิตให้สำเร็จสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ